สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นกจะมาหุงข้าว ข้าว ข้าวอันนี้เป็นข้าวจากประเทศลิทัวเนียนะคะ เดี๋ยวนกดูก่อนว่ามันเป็นลิทัวเนียไหม ขอเช็คก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีอาจจะมาจากอ่ารัสเซียหรือว่า ข้าวอันนี้ มาจาก รัสเซียค่ะ รัสเซีย รัสเซีย นี่ค่ะ ภาษารัสเซียอยู่ น่าจะมาจากรัสเซียนะ นกไม่แน่ใจนะอันนี้ เดี๋ยวต้องรอ สามีฟันธงอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเป็นภาษา เขามีทุกภาษาค่ะ รัสเวีย รัสเซีย อะไรประมาณนี้ ตามนี้ ข้าวอันนี้เขาจะให้มาสี่ถุงนะคะ สี่ถุง สี่ถุงเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นสี่ถุงแบบนี้ เป็นสี่ถุงแบบนี้ค่ะ เขาจะใส่ถุงมาแล้วมันเขาก็ถุงนี้นะคะ มันก็จะเป็นรูเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ รูเล็กๆ รูเล็กๆเลยนี่ เป็นรูเล็กแบบนี้ค่ะ แล้ว นกเอา นกจะลองดูนะคะว่า หุงในถุงสี่ถุงเนี่ย มันจะสุก มัน มันสุกออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ แต่นกแกะถุงนึง นี่ค่ะ แกะถุงนึง จะดูว่า ข้าว ที่เราแกะออกมา แล้วก็ข้าวที่อยู่ในถุงเนี่ย ที่เราจะหุงพร้อมกันเนี่ย มันสุกพอดีกันหรือเปล่า โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ข้าวสุกแล้วค่ะ ดีดแล้ว ลองเปิดพร้อมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แอนแอนแอน พร้อมกันหรือยังคะทุกคน นี่ค่ะ สุก ข้าวนี้วิตามินสูงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ส่วนในสุก ในถุง ในถุงมัน ในถุงมันในนี่น่ะ มันร้อนน่ะ น้องไม่กล้าหยิบ เดี๋ยวน้องหา เดี๋ยวน้องหาไอ้นี่ก่อน หา หาที่คีบก่อน ในถุงค่ะ ในถุงก็สุก สุกเท่ากันค่ะ ทุกคนดูแล้วมันเหมือนสม่ำเสมอกันนะคะ ดูแล้วสม่ำเสมอกันดี อันนี้นอกถุง นอกถุงก็อาจจะแบบร่วนๆหน่อย ร่วนๆหน่อยนะคะ นี่ดู ร่วนๆร่วนเลย เดี๋ยวนกจะแกะอยู่ในถุงให้ดูค่ะ เตรียม เตรียมกับข้าวไว้ให้เด็กแล้ว วันนี้มีไก่ มีอกไก่ ทอด อ่า ข้าวสุกดีค่ะทุกคน ร้อน ร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก โอ้ย yes Food coming ลูก food coming food กำลังมาค่ะลูก สุก สวยงาม แดนแดนแดน สรุปสุกสวยงามมากค่ะ นี่ ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวนะคะ รสชาติดีด้วยโปรตีนสูงมากค่ะ ข้าวตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะมาชิมข้าวกันว่าข้าวนิ่มดีไหม อืม นิ่มดีมากเพื่อนเพื่อนหอมแบบ อืม กลิ่นข้าวเขาคล้ายๆกับ ข้าว ข้าวแบล็คเบอรี่ของของของไทยอะค่ะ รสชาติเดียวกันเลย
Which one's mine?
ยูจะเอานี้หรืออันนี้ดีคะ
Archer.
อาชูขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ไปกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนกนะคะ เราจะมา โชว์กันเรื่อยๆ เรื่องอาหารของประเทศบ้านสามีลิทัวเนียนะคะ เขากินอะไรกันยังไง คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ